สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะคุณครูมีแนวข้อสอบจุฬาภรณ์มาฝากนะคะสำหรับลูกๆที่ plan จะสอบเข้าม หนึ่งนะคะ พร้อมหรือยังไปดูกันเลยตั้งแต่ข้อแรกนะคะ เริ่มเลยนะ ข้อนี้เขาบอกว่าให้หนูหาพื้นที่ในรูปที่เห็นนะคะ สีฟ้าทั้งหมดเลยเนาะอ่ะแต่ละรูปอะค่ะ อ่านโจทย์ก่อนนะ เขาบอกว่าถ้าเอาสี่เหลี่ยมจัตุรัสมาใส่ตรงเนี้ยจะได้กรอบพอดีเลยอ่ะคุณครูจะลองวาดให้ดูนะคะ ก็คือถ้าเราเอาจัตุรัสแบบนี้ค่ะ มาครอบแบบนี้พอดีเป๊ะเลย อืมทำยังไงดีคะ จะหารูปนี้หนึ่งรูปทำยังไงดี หารูปเดียวก่อนนะคะ แล้วค่อยเอาไปคูณเพราะมันเท่ากันหมด ลองมองภาพแบบนี้นะคะ อ่ะ ตรงนี้เป็นพื้นที่วงกลม การที่เราจะหาสีฟ้าข้างในนะคะ ข้อนี้ให้เราหาพื้นที่วงกลม ลบด้วยพื้นที่ใบไม้ เด็กๆมองออกไหมคะ ตรงนี้คือใบไม้กี่ใบคะ สี่ใบ โอเคไหมคะ วงกลมวงนี้รัศมีเท่าไหร่ดูออกไหมคะ ตรงนี้ก็คือสี่ตามโจทย์ที่บอกมาแสดงว่ารัศมีต้องเป็นเท่าไหร่คะ รัศมีต้องเป็นสอง โอเคไหมทุกคน รัศมีคือสองค่ะ เพราะฉะนั้นในส่วนของวงกลมนะ ยี่สิบสองส่วนเจ็ดคูณ ยี่สิบสองส่วนเจ็ดนะคะ คูณสองคูณสอง ในส่วนของวงกลมนะคะ ยี่สิบสองส่วนเจ็ดนะ คูณสองคูณสอง ในส่วนของวงกลมเนี่ยจะได้ แปดสิบแปดส่วนเจ็ดทันไหมคะ คราวนี้เราจะหาพื้นที่สีฟ้า เราต้องหาใบไม้สี่ใบ เริ่มมาดูกันนะคะ ใบเดียวก่อนนะ ใบเดียวก่อน ใบเดียวหายังไงคะเนี่ย ใบเดียวหนูเห็นไหมว่าตรงนี้ค่ะลูก ตรงนี้ถ้าเราขีดมาแบบนี้ค่ะ ตกด้านละเท่าไหร่คะ ด้านละสอง ตรงนี้ก็สองถูกไหมคะ เพราะตรงนี้ทั้งหมดมันคือสี่ เพราะฉะนั้นถ้าเราขีดแบบนี้ก็คือด้านละสองถูกไหมคะ อ่ะ ใบไม้หนึ่งใบค่ะ สี่ส่วนเจ็ดคูณสองคูณสอง โอเคไหมคะ ได้สิบหกส่วนเจ็ด หนูเห็นในรูปไหมคะ มีใบไม้ทั้งหมดกี่ใบคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ มีสี่ใบเนาะ เพราะฉะนั้นคุณครูคูณสี่เข้าไปค่ะ ตรงนี้จะได้หกสิบสี่ส่วนเจ็ดค่ะ ดังนั้นคุณครูจะหาสีฟ้าได้แล้วนะคะ ก็คือเอา แปดสิบแปดส่วนเจ็ด ลบด้วย หกสิบสี่ส่วนเจ็ดค่ะ ลบกันได้ ยี่สิบสี่ส่วนเจ็ด ทุกคนคะ ยี่สิบสี่ส่วนเจ็ด คือใบไม้ คือตรงนี้กี่ใบคะ หนึ่งอัน ในรูปมีสีฟ้าทั้งหมดกี่อันคะเด็กๆ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ในเมื่ออันเดียวเราหาแล้วได้ ยี่สิบสี่ส่วนเจ็ด คูณเจ็ดเข้าไปค่ะ ตอบ ยี่สิบสี่ โอเคไหมคะ อ่ะ ข้อแรกผ่านแล้วนะคะ ก็เป็นแนวโจทย์สอบแข่งขันเนาะ มันก็อาจจะดูยากนิดนึง แต่ก็พอที่จะเก็บคะแนนได้ ไปต่อข้อต่อไปกันดีกว่าค่ะ ข้อต่อไปนะคะ เราอ่านโจทย์กันก่อน ข้อนี้เป็นเรื่องเส้นขนานนะคะ จากรูปนะ เอ บี ซี เป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วนะคะ ตรงนี้หน้าจั่ว ตรงนี้ก็หน้าจั่ว เขียนตรงที่เรารู้ลงไปก่อน ขนาดของมุม บี เอ ซี เท่ากับ สามสิบ อ่ะ เพราะฉะนั้นสีเหลืองตรงนี้ต้องเท่าไหร่คะ หน้าจั่วก็แสดงว่าเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ นะคะ ลบ สามสิบ หารด้วย สอง ถูกไหมคะ หนึ่งร้อยห้าสิบ หาร สอง แสดงว่าสีเหลืองตกมุมละ เจ็ดสิบห้า โอเคไหมคะ เขียนตรงที่เรารู้ลงไปก่อนนะ ตรงนี้กับตรงนี้ขนานกัน โจทย์ให้หาอะไรเอ่ย เอฟ ดี จี เอฟ ดี จี คือสีแดง โอเค เอฟ ดี จี กับอะไรคะ เอ ดี อี เอ ดี อี คือสีอะไรคะ สีส้ม โอเค เขาให้หาสีแดงกับสีส้มนะทุกคน ครูจะพาหานะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ทำยังไงต่อดีคะ จากรูปตรงนี้เรารู้ตรงไหนเพิ่มบ้าง ถ้าตรงนี้ เจ็ดสิบห้า ตรงนี้เท่าไหร่คะเด็กๆ เจ็ดสิบห้า เผื่อใครมองภาพไม่ออกนะคะ เส้นตรงสองเส้นขนานกัน มีเส้นหนึ่งตัด ผลก็คือมุมนี้กับมุมนี้เท่ากัน โอเคไหมทุกคน เท่ากัน แปลว่าถ้าสีเหลืองตรงนี้ เจ็ดสิบห้า นะลูก ตรงนี้ก็ต้อง เจ็ดสิบห้า แสดงว่าสีแดงได้เท่าไหร่คะ สามสิบ บวก เจ็ดสิบห้า บวกสีแดงได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยห้า บวกสีแดงได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ แปลว่าสีแดงของคุณครูคือเท่าไหร่คะ เจ็ดสิบห้า โอเคไหม มุมแรกได้ละ เอฟ ดี จี คือ เจ็ดสิบห้า เก็บไว้ก่อน อีกมุมหนึ่งเขาถามหามุมสีส้มค่ะ เอ ดี อี อ้าว เอ ดี อี ได้เท่าไหร่คะ ถ้าตรงนี้ เจ็ดสิบห้า แสดงว่าตรงนี้ต้องเท่าไหร่คะทุกคน หนึ่งร้อยห้า ทฤษฎีเดิมค่ะ เส้นตรงสองเส้นขนานกันมีเส้นหนึ่งเป็นเส้นตัด หนูจะเห็นว่ามุมนี้กับมุมนี้ต้องทำไมกันคะ เท่ากัน แปลว่าถ้าตรงนี้ หนึ่งร้อยห้า สีส้มก็ต้องเท่าไหร่คะ หนึ่งร้อยห้า โจทย์ถามว่าสองอันเนี้ยบวกกันได้เท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเราเอามาบวกกันได้เท่าไหร่คะทุกคน หนึ่งร้อยแปดสิบ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับโจทย์เส้นขนานพอทำได้เนาะ ครูแนะนำว่าให้หนูนะเขียนตรงที่รู้ลงไปก่อน ค่อยๆเขียนลงไปเดี๋ยวคำตอบมันก็จะแบบเอ๊ะตรงนี้ตรงนี้อย่างเงี้ยนะคะ มันก็จะหาได้ง่ายขึ้น อ่ะลองดูอีกสักข้อหนึ่งนะคะ อันนี้ก็เป็นข้อสอบ อ่ะครูจำไม่ได้ว่าเป็นตอนที่สองหรือตอนที่สามนะคะ แต่ก็คือเป็นข้อที่คะแนนเยอะกว่านะคะ โจทย์แบบนี้มันเป็นอารมณ์เหมือนต้องใช้ไหวพริบเหมือนกันนะคะ มาดูกันค่ะ เขาให้อะไรมา เขาบอกว่า สี่ เท่ากับ สาม บวก ห้า หาร สอง หนูดู สี่ ค่ะ สาม บวก ห้า แล้วหาร สอง เก้า เท่ากับ ห้า บวก สิบสาม หาร สอง วงนี้บวกวงนี้แล้วหาร สอง สิบสี่ เท่ากับ สิบสาม บวก สิบห้า หาร สอง วงนี้บวกวงนี้แล้วหาร สอง เห็นความสัมพันธ์ไหมคะ หนูดูดีๆ เหมือนอย่างตัวเนี้ยค่ะ นะ อย่างถามว่า สิบสี่ ได้เท่าไหร่ ก็คือเอาตัวนี้กับตัวนี้บวกกันแล้วหาร สอง ถูกไหมคะ มันก็เลยจะกลายเป็นได้แบบได้ตรงกลาง เห็นไหม บวกกันแล้วหาร สอง ได้ตรงกลาง โอเค เราเห็นความสัมพันธ์ละ คราวนี้เขาให้หาตัวนี้ เราก็ใช้แพทเทิร์นเดิมในการหา ให้หา m บวก a บวก t บวก h อาจจะต้องเล็งนิดนึงว่าตัวไหนที่สามารถหาได้เลย นั่นก็คือตัวไหนที่มันหาได้เลย ลองมองดูดีๆ ตัวไหนที่เริ่มตัวแรกเราหาได้เลย ตัวไหนดีที่หาได้เลย ตัวไหนคะที่มองแล้วแบบ เอ๊ะ ตัวนี้หาได้ก่อนตัวแรก ตัวนี้ค่ะ ตัวนี้ อ่ะ เริ่มนะคะ m บวก ห้าสิบสี่ หาร สอง ได้ สิบเอ็ด ก็คือเป็น pattern เดียวกันกับทางซ้ายเห็นไหมคะ ฝั่งนี้บวกฝั่งนี้บวกกันหาร สอง จะได้ตัวตรงกลาง มาค่ะ m บวก ห้าสิบสี่ นะลูก ย้ายขึ้นไปคูณ สี่สิบเอ็ด หาร สอง เป็นเท่าไหร่คะ เป็น แปดสิบสอง เนาะ เพราะฉะนั้น m ของครูได้เท่าไหร่คะ ยี่สิบแปด โอเคไหม m ของครูได้ ยี่สิบแปด อ่ะ ตัวแรกครูได้ละ ยี่สิบแปด อ่ะ ตัวต่อไปคิดว่าตัวไหนได้อีกคะ ตัวต่อไปที่ควรหาคือตัวอะไรคะ ตัว A ค่ะ มันอยู่ข้างๆกันเลย อันถัดไปนะ ก็จะได้ว่า pattern เดิมค่ะ A บวก ยี่สิบแปด หาร สอง ต้องได้เท่าไหร่คะ สิบเจ็ด ทันไหมคะ pattern เดิมวงนี้บวกวงนี้หาร สอง ก็คือได้ตรงกลางเนาะ ก็จะเป็น A บวก ยี่สิบแปด ลูกเท่ากับ สามสิบสี่ A ของครูได้เท่าไหร่คะ หก ง่ายไหม ตัวที่หนึ่งได้แล้วนะ M ตัวที่สองได้แล้วนะ A A ของคุณครูคือ หก อ่ะ ไล่ขึ้นไปค่ะ pattern เดิมค่ะ อันนี้บวกอันนี้หาร สอง ต้องได้เท่าไหร่คะ หกสิบ เริ่มทันแล้วใช่ไหม ก็จะเป็น หก เนาะ หก ตรงนี้บวกกับอะไรคะ บวกกับ t หาร สอง ได้ หกสิบ ก็จะเป็น หก บวก t เท่ากับเท่าไหร่คะ หกสิบสอง นะ เพราะฉะนั้น t ของคุณครูได้เท่าไหร่ หก บวก t ได้ อ่า t ของคุณครูได้เท่าไหร่คะ แป๊บหนึ่งนะคะ คุณครู อันนี้ดูผิดนิดนึง แป๊บหนึ่ง เอาใหม่ ตรงนี้ต่อไป ตะกี้คุณครูดูผิดนิดนึงนะคะ เอาตรงนี้ก่อน เอาตรงนี้ก่อน เอา h บวก สี่สิบสอง ก่อน เอาอันนี้ก่อน h บวก สี่สิบสอง หาร สอง เท่ากับเท่าไหร่คะ ยี่สิบสอง เพราะฉะนั้น h บวก สี่สิบสอง เท่ากับเท่าไหร่คะ สี่สิบสี่ h เดียวคือเท่าไหร่คะ คือ คือสอง h เดียวคือสองเนาะ อ่ะ ได้ละ ตรงนี้คือสอง ขีดไว้ตรงนี้นะ ตรงนี้คือสอง อ่ะ ได้มาตรงนี้แล้วค่ะ h คือสอง จากนั้นตัวสุดท้ายค่ะ ตัวสุดท้ายก็จะเหลือ อ่ะ ลองดูมือนะ ตัวนี้บวกตัวนี้หารสองได้ห้าสิบแปด โอเคไหมคะ ก็จะเป็น h นะคะ บวกกับ t หารสองเท่ากับห้าสิบแปด ซึ่ง h เรารู้มาแล้วว่าเป็นสองเนาะ สองบวก t หารสองนะคะ ได้ห้าสิบแปด ก็จะเป็นสองบวก t ได้เท่าไหร่คะ หนึ่ง หนึ่ง หก เนาะ ย้ายอันนี้ขึ้นไปคูณนะคะ ได้ หนึ่ง หนึ่ง หก เพราะฉะนั้น t คือเท่าไหร่คะ t คือ หนึ่ง หนึ่ง สี่ เสร็จแล้วค่ะ ได้ทุกตัวเลยทุกคน t m h a เอาโจทย์ถามว่า ยี่สิบแปด นะคะ บวกกับ a ก็คือเท่าไหร่คะ หก บวกกับ t t คือเท่าไหร่คะ หนึ่ง หนึ่ง สี่ แล้วก็บวกกับ h h คือเท่าไหร่คะ สอง บวกกันหมดจะได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบ โอเคไหมคะ นะคะ อันนี้ก็คือเป็นในส่วนที่แบบว่า ในส่วนที่แบบว่าเรา เป็นโจทย์เป็นโจทย์ที่เราควรจะเก็บคะแนนได้นะคะ ก็หวังว่าเด็กๆเนี่ยจะได้ความรู้จากคลิปนี้นะคะ ฝึกทำเยอะๆนะคะ ขอให้ทุกคนเนี่ยโชคดีในการสอบนะคะ ถ้าชื่นชอบก็กดไลค์กดแชร์ได้ หรือสนใจที่จะอยากติวตะลุยโจทย์แบบนี้ไปด้วยกัน ก็ทักเข้ามาที่เพจโรงเรียนกวดวิชาหมอสอนลูกได้นะคะ ฝึกเยอะๆ ขอให้ทุกคนโชคดีในการสอบค่ะ